สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ทางช่อง MVTV Variety Channel นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ และช่วงนี้ครับสถานการณ์น้ำท่วมของเราก็เข้มข้นทีเดียวนะฮะ แต่ว่าผมว่าเราเบรกกันเรื่องน้ำท่วมกันสักชั่วโมงดีกว่านะครับผมมาดูฮวงจุ้ยให้ได้แบบอรรถรสนะฮะได้ความสนุกสนานแล้วก็ได้ทั้งความรู้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ฮะเรื่องราวของเราเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางที่ห้ามทำการปรับปรุงบ้านนะครับในปี 2555 นะครับ จะเป็นทิศทางไหนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาถามกับท่านอาจารย์นะฮะต้องขอแนะนำท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพิธีกร
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อย่างวันนี้ที่พิธีกรบอกว่าวิกฤตการณ์เกี่ยวเรื่องน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
รายการของเรานี่ก็เลยได้จัดทำเป็นเทปขึ้นมา เพราะว่าเรื่องน้ำเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครการเดินทางก็ค่อนข้างลำบาก
ครับ
แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมดูอาจารย์อยู่สามารถที่จะโทรมาสอบถามอาจารย์ได้ตลอดแม้แต่ตัวเองนะครับยังดูรายการของตัวเองในวันนี้เลยนะครับ
ครับอาจารย์ฮะอย่างน้ำท่วมนี่ก็เครียดนะครับอาจารย์
นะฮะ
แล้วเรื่องเนื้อหาวันนี้จะเครียดเหมือนน้ำท่วมไหมครับอาจารย์เพราะว่าชื่อก็บอกว่าทิศห้ามที่จะปรับปรุงบ้านเราในปี
คือ
2555 ครับ
ครับ คืออันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งของดาวประจำปี
ครับ
เพราะว่าหลังจากวันที่ 23 มกราคม
อืม
เป็นวันตรุษจีนแล้วแต่ทางจันทรคติเขาถือว่าวันที่ 23 นะก็คือวันตรุษจีนชิวอีก
อืมครับ
แต่ทีนี้แต่ทางของ หลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะใช้วันที่ 4 กุมภาพันธ์
อืม
เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์ใหม่
ครับ
ซึ่งปีหน้าเนี่ย ตรงกับนะครับปีมะโรง
ปีของผมเลยนะครับ
ปีมะโรงเรียกหยิมซิงหรือมะโรงน้ำ
อืม ครับ
มะโรงน้ำเนี่ย ความหมายก็คือว่า มันจะก่อเกิดทิศทางต่างๆว่าตำแหน่งทิศไหนเป็นทิศที่ห้ามกระทำการ
ครับ
ถึงออกบทบาทของทิศนั้นมาว่าห้ามทำการทุบเคาะตอกเจาะใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น มัน
อืม
มีอยู่ทั้งหมดนะครับพิธีกร
ครับ
ก็คือ เขาเรียกว่า ทิศแตกสลายเราจะมีผังเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมดู ว่าทิศแตกสลาย หลังจากปีหน้าแล้ว วันตรุษจีนเป็นต้นไปเนี่ยทิศไหนเป็นทิศแตกสลายซึ่งไม่สมควรกระทำการใดๆไม่ว่าจะเป็นการทุบเคาะตอกเจาะใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
มิฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะทำให้เกิดอาเพศ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ครับ
การค้าถดถอยถ้ารุนแรง อาจจะถึงกับชีวิตก็เป็นไปได้
โอ้โห
นะฮะ
ดูเดือดจริงๆครับ
ถึงบอกว่า ทิศแตกสลาย เป็นทิศที่มีบทบาทของดาว รุนแรงมากที่สุด นะครับ
เส้นแดงๆนี่คืออะไรครับอาจารย์
เส้นแดงๆเนี่ยนะครับก็คือทิศอันนี้ก่อนนะครับปีหน้าเนี่ยนะก็เขาเรียกว่าปีอะไรฮะปีมะโรงถูกต้องไหมครับ
ครับ
ปีมะโรงเนี่ย ทิศของมะโรงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ไงฮะทิศของมะโรง
อ๋อ 135องศา
นะครับ ทิศของมะโรง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วดังนั้นเนี่ยนะฮะทิศแตกสลายมันจะต้องอยู่ตรงข้ามกับมะโรงก็คือทิศของจอ
อืม
มะโรงอยู่ที่135นะครับทิศของจออยู่ที่300สาเหตุเป็นทิศแตกสลายเพราะอะไร นะครับไม่ทราบว่าจะชัดกว่านี้ได้หน่อยไหมฮะนะครับฟีดอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่าตัวเลขมันเลือนลางเหลือเกิน เกรงว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่ได้รับความรู้หรืออรรถรสอย่างเต็มอิ่ม นะเนี่ย135ไหน นะฮะเป็นทิศของมะโรงซึ่งเทพเจ้าไทสวยเอียได้มาสิงสถิต
ครับ
อยู่ณทิศของมะโรง
อืม
เทพเจ้าไทสวยคือเทพเจ้าแห่งดวงชะตา ใครบังอาจไปเผชิญหน้ากับเทพเจ้าไทสวยเอียเนี่ยมันจะเกิดเหตุอาเพศต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้า หรือนะครับการงานความเป็นอยู่ต่างๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลังบ้านใครที่อยู่ตำแหน่ง300องศา นะฮะ300องศาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศแตกสลาย
ครับ
รุนแรงมากครับเสร็จแล้วทิศนี้นะครับ องศาของมันกินระยะกว้างบวกลบ15องศา
อืม
เห็นไหมฮะเนี่ยบวกลบ15องศา300บวก15ก็คือ 315นะแล้วก็นะครับลบ15ก็คือ285
อืม
ดังนั้น
อ๋อ ครับ
บ้านใครก็แล้วแต่ที่หลังบ้านอยู่ในทิศแตกสลายห้ามทำการทุบเคาะตอกเจาะใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
มิฉะนั้นจะเกิดอาเพศภัยอย่างร้ายแรง
อือหือ
นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กรณีที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้
อ่า
กรณีที่จะย้ายเข้าไปอยู่ นะฮะหรือทำการมงคลใดๆก็แล้วแต่
ครับ
ก็ต้องห้ามด้วยถ้าคุณเข้าไปทำการมงคลใดๆก็ถือว่า ไปกระทบต่อทิศแตกสลาย
โอ้งี้สมมติว่าจะแต่งงานครับอาจารย์มีฤกษ์ย้ายเข้าบ้านไม่ได้
ไม่ได้ปีนี้ก็ต้องรีบแต่งก่อนถ้าหลังบ้านคุณ
ครับ
อยู่ที่ตำแหน่ง290องศา นะฮะไปจนถึง314
อืม
15องศา
ครับ
นะครับเนี่ยแต่มันก็ไปโดนทิศอสูรของปีนี้ปี54เข้าไปมันก็ทำการไม่ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ มันก็ต้องเลื่อนออกไป
ไม่ต้องเลื่อนบางครั้งการแต่งงานเนี่ยนะครับ
ครับ
เลื่อนเกินไปเนี่ยแต่งช้ามันก็แก่แล้วนะครับเดี๋ยวมีลูกไม่ทันใช้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหาทิศทางของบ้านอย่าให้ไปเจอทิศแตกสลาย
ครับ แล้วถามนิดนึงครับอาจารย์แล้วช่วงข้างล่างเนี่ยฮะเป็น
ครับ
ทิศแตกสลายด้วยหรือเปล่าครับ
ช่วงข้างล่างนี่ไม่ใช่ทิศแตกสลาย
ฮะ
แต่อันนี้ก็คือทิศอสูรร้ายประจำปี
ปีนี้ใช่ไหมฮะ
ของปีหน้าครับ
อ๋ออันนี้ของปีหน้า
อันนี้เราพูดถึงบทบาทของนะครับทิศทางต่างๆนะฮะทิศห้ามทำการ ทุบเคาะตอกเจาะหรือทำการ ที่เป็นมงคลทั้งหลาย
ครับ
ทิศที่สองก็คือนะครับ คือทิศอสูรร้ายประจำปี 2555 ก็คือทิศใต้ที่ตำแหน่ง180องศานะครับเสร็จแล้วองศาของมันเนี่ยนะครับบวกลบเข้าไปอีกนะครับเนี่ยทิศอสูรร้ายประจำปีนะครับ
ครับ อืม
บวกไปนะครับ45องศา นะครับเนี่ย ตั้งแต่นะครับ 135ถึง 225องศา
จนมาถึง ครับ
คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ตำแหน่ง135องศา ถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้225องศาถือว่าเป็นทิศอสูรร้ายประจำปีมะโรงน้ำ นะครับหรือว่าปีมะโรง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย ทิศนี้ก็อีกทิศหนึ่งซึ่งเป็นทิศรองจากทิศแตกสลาย ซึ่งห้ามทำการทุบเคาะตอกเจาะใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าทำการล่วงละเมิดนะครับทิศห้ามประจำปี
อืม
ผลถ้ารุนแรงอาจจะถึงกับชีวิต นะครับถ้าเบาหน่อยเกิดอุบัติเหตุ นะครับถ้าลองลงมาก็คือกิจการค้าขายซบเซา
ครับ
แม้แต่กระทั่งตอกตะปูเข้าไป ตัวเดียวนะครับถือว่า
ก็เป็น ก็โดนเหมือนกันครับ
กระทบแล้วล่ะครับ
โอ้โหแค่ ตะปูตัวเดียวก็ทำให้ชีวิตเราเจ๊งได้
ใช่แต่ทีนี้
ครับ
ท่านผู้ชม ที่ชมรายการอยู่ก็ไม่รู้ว่า ทิศนะครับทิศทั้งหลายเนี่ยหามาได้ยังไงเราจะมีหลักสูตรในการสอนในวันที่
ใช่ครับ
27 มีนาคม ที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์ซอย 83/3 การหาทิศอสูรร้ายประจำปีการหาดาวเบญจพูด นะครับหรือว่าการหาดาวโงอึ้งหรือดาวห้าเหลือง
ครับ
ดาวห้ายังเหลืออีกทิศหนึ่งนะพิธีกร
ยังไม่หมดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ในแต่ละปีมันจะมี3ทิศร้ายแรง ที่ห้ามทำการกระทบกระเทือน
ตอนนี้เรามีทิศแตกสลาย
ทิศแตกสลาย
มีทิศอสูรร้ายประจำปีแล้วก็เหลืออีกทิศหนึ่ง
ทิศอสูรร้ายประจำปี ก็คือ นะทิศของดาวเบญจพูดหรือดาวห้าเหลือง
อืม
นะครับอันนี้ดาวห้าเหลือง กินบริเวณพื้นที่ นะครับตั้งแต่ 112.5 องศา นะครับฟีดเข้ามาอีกนิดนึงได้ไหมครับ 112.5 องศา ถึง 157.5 องศา ทิศนี้ก็คือดาวของทิศห้าเหลือง หรือเขาเรียกว่าดาวเบญจพูด
ครับ อืม
นะครับอันนี้เขาเรียกดาวเบญจพูด
ฮะ
ก็เป็นทิศห้ามอีกทิศหนึ่ง
อ๋อครับ
หรือบางคนเขาเรียกว่า ทางโหราศาสตร์จีนเขาบอกว่าดาวดิน
ครับ
นะครับทิศนี้นะครับเป็นดาวดินดาวดินไม่ธรรมดามันอมไฟ นะครับ
ครับ
ดาวดินอมไฟถ้าทำการสะเทือน ทิศนี้ทางตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
เกิดผลวิบัติยังไง
ฮะ
ก็คือเจ็บป่วย
อืม
นะแล้วก็การทำมาค้าขายก็ไม่รุ่งเรืองเท่าที่ควร
ก็คือซบเซาสุขภาพก็แย่
ใช่ แย่ไปหมด
เงินก็ ล่อยหลอหมดทุกอย่างพังหมดเลย
นะฮะ ใช่
เพราะว่าเราเลือกที่จะผิดทิศผิดทางใช่ไหมครับอาจารย์
แต่วิธีการแก้ไข
อันนี้ผมก็อยากรู้ครับอาจารย์ว่า
นะ
สมมุติว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าห้ามทุบเคาะตอกเจาะแล้วอย่างช่วงนี้เนี่ยน้ำมันท่วม
ใช่ ครับ
สมมุติว่าบ้านผมติโจเอียลอยไปแล้วครับอาจาร
ครับผม
ย์บอกห้ามทุบเลยจนกว่าจะถึงวันที่23มกราคมใช่ไหมครับปีสอง
ฮะถึงวันที่ 4 นะฮะ
ถึงวันที่4ทำไงครับอาจารย์เราแก้ได้ไหมฮะมี
คืออย่างนี้
ครับผม
ในปีนี้นะทิศอสูรร้ายประจำปีเนี่ยสังกัดอยู่ทางทิศตะวันตก
ครับ
ถ้าบ้านท่านผู้ชมเนี่ยหลังบ้านทิศตะวันตกติดอสูร วิธีการแก้ไขก็เช่นเดียวกันถ้าเราเกิดอยากจะกระทบหรือกระทบไปแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอานี่ลงก่อนเราสามารถที่จะทำการ ปรับสภาพล้างอาถรรพ์ได้ สำหรับปีนี้นะครับไม่ว่าพี่น้องของเราชาวไทยทุกๆท่านเนี่ย
ครับ
ที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอยุธยาหรือปทุมธานีหรือแม้แต่บางบัวทองทุกๆจังหวัดที่เกิดสภาวะน้ำท่วมหลังจากน้ำท่วมลดลงแล้วนะครับเราควรที่จะทำการก่อนอื่นทำยังไง
ฮะ
หลังบ้านทิศตะวันตกนะฮะเราต้องปรับสภาพล้างอาถรรพ์เพราะว่าหลังคาหลุดลอยกระเบื้องหลุดหมดเราต้องทำการทุบเคาะตอกเจาะ เราก็เสริมนะครับ
ครับ
ด้วยการใช้ เกลือเม็ดใหญ่
เกลือเม็ดใหญ่
1ขัน
ครับ
นะครับเนี่ยใส่ไปในขันใหม่ๆเนี่ยสัก1-2กำมือ
ครับ
ข้าวสารเนี่ยนะครับสัก2กำมือ เสร็จแล้วเหรียญเนี่ยนะครับสัก12เหรียญที่เป็นทองเหลืองเนี่ยเหรียญจีนโบราณก็ได้
ฮะ
อย่างน้อย12เหรียญสาเหตุที่ใช้อุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้เพราะอะไรพิธีกรทราบไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับว่าทำไมจะต้องเป็นเกลือเป็นเหรียญด้วยฮะอาจารย์
ไม่ทราบ นะฮะ ถ้าเป็นก่อนอื่นก็คือข้าวสาร ข้าวสารหมายถึงการให้กินให้อสูรเนี่ยกิน
อ๋อครับ
เกลือเนี่ยนะครับเป็นการนะฮะเนี่ยล้างอาถรรพ์
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะ
อย่างที่เห็นใน
หนังจีน
ชา
เขาใช้เกลือเนี่ย
ครับ
สาดพวกภูตผีปีศาจ นะฮะเสร็จแล้วเหรียญ12เหรียญเนี่ยก็คือ12นักกษัตริย์ราศี
อืม
ของทั้ง3อย่างเนี่ยนำมาคลุกเคล้าผสมกัน เสร็จแล้วสาดไปยังตำแหน่งทิศตะวันตกของภายในปีนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าปีหน้าเนี่ย หลังบ้านเป็นทิศใต้ ถ้าคุณอยากจะทำการนะครับ ตกแต่งบ้านหรือได้ล่วงละเมิดอสูรไปแล้ว
ครับ
หรือล่วงละเมิดทิศแตกสลายไปแล้ว ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ฮะ
เราก็ใช้พิธีการล้างพลังอาถรรพ์ได้เช่นเดียวกัน
โอ
ด้วยการใช้ข้าวสารใช้เกลือใช้เหรียญอีก12เหรียญเนี่ยสาดไปยังตำแหน่งนั้น
้ อืม
สาดก่อนพระอาทิตย์ที่จะตกดิน
ครับ
ก็คือสัก4 โมงเย็น นะครับ
อืม
เสร็จแล้วเก็บหลังพระอาทิตย์ ตกดินแล้ว
ครับ
เก็บนี่ไม่ใช่ใช้มือไปเก็บนะครับเดี๋ยวคุณจะติดเชื้อโรคจากอสูร
โอ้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 มีเชื้อโรคด้วยเหรอครับอาจารย์
ใช่คุณต้องหาไม้กวาดใหม่ๆหาที่โกยผงใหม่ๆเก็บสักตอน2
อืม ครับ
ทุ่ม เสร็จแล้วกวาดนะฮะกวาดเสร็จแล้วก็หาถุงก๊อบแก๊บ ที่ใส่ของมาเนี่ยที่มันเป็นตัวบ่อนทำลายโลกเนี่ยที่ไม่ยอมย่อยสลาย
ฮะ
นะครับเอาไปไว้ทางสามแพร่ง
<laughs> อ่าฮะ
นะครับเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเชิญอสูรออก
ครับ
แล้วก็อสูรกินข้าวอิ่มแล้วใช่ข้าวสารเนี่ย
ฮะ
เชิญไปไว้ที่ทางสามแพร่ง
ทำไมต้องเป็นทางสามแพร่งครับอาจารย์
ทางสามแพร่งเป็นทางผีผ่านไง นะ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าของไม่ดีเนี่ยก็ต้องเจอกับของไม่ดีใช่ไหมครับ
เราก็ ใช่ ไม่ดีเจอไม่ดีมันก็คือเสมอตัว
อืม
ดังนั้นหลังจากทำพิธีเสร็จแล้ว คุณจะทำการตอก
ครับ
นะครับสมมติว่าหลังคาคุณเนี่ยมีปัญหาต้องการรื้อคานออกหรือจะเจาะคุณก็เจาะนะฮะหรือจะทำการทาสีบ้านเคาะพื้น
อืม
นะแล้วก็ใช้กระเบื้องนะครับ ให้มันถูกลักษณะกับทิศทางบ้านของคุณ เพราะว่าหลังจากสิ่งเลวร้ายผ่านไปแล้วสิ่งที่ดีๆมันก็ต้องตามมา
ครับ อ่า
แล้วก็มีเสริมอีกนิดนึงพี่กรรู้ไหม
เรื่องอะไรครับอาจารย์ฮะ
น้ำมันท่วมเนี่ย เราก็ต้องเอาน้ำมนต์ใส่กำเช่าสัก5 ก้าน
อ๋อครับผม
ผสมกับน้ำสักถังหนึ่ง
ฮะ
ใช้ใบทับทิมพรมเลยนะครับพรมปะพรม
ครับ
อย่างเงี้ยเหมือนพรมพุทธมนต์พรมจากข้างบนลงข้างล่างจากหลังบ้านสู่หน้าบ้าน
ครับ
เพื่ออะไร เพื่อไล่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเพราะว่าระหว่างน้ำท่วมเนี่ยน้ำเนี่ยนะไม่ใช่น้ำใสสะอาด
ครับ
นะครับมันเป็นน้ำคลำน้ำคลองน้ำอะไรต่ออะไร
อืม
อาจารย์เลยเชื่อมั่นว่าการล้างพลังอาถรรพ์เนี่ยนะครับเราต้องใช้น้ำมนต์และกำเช่าสัก5ก้าน
ครับ
นะครับปะพรมเสร็จแล้วสาดเกลือข้าวสารเหรียญเราก็ทำพิธีกรรมในการที่จะซ่อมแซมได้
ครับ
โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดภัยพิบัติต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าทิศแตกสลายทิศอสูรร้ายประจำปีของปีนี้หรือปีหน้าทำได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ครับ
แต่ทิศอสูรร้ายประจำปีนี้อยู่ทางหลังบ้านทิศตะวันตก
ครับ
แต่ปีหน้าเนี่ยไปอยู่ทิศใต้ เราจะมีบทบาทนะครับบทบาทที่จะรู้ยังไงเจอกันวันที่
อืม ครับผม
27 นะครับ27 พฤศจิกายนไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกา
ฮะ
ที่อเล็กซานเดอร์ 83/3 สนใจนะครับโทรไปหาคุณไก่ที่เบอร์ 089 922 3368 089 922 3368 นะครับเสร็จแล้วมันมีอีกดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวห้าเหลือง
ครับ ครับ
ยังไม่ได้บอกวิธีการแก้ไข อันนี้นะครับ
อืม
ดาวโง่อึ้ง ซึ่งมันเป็นดาวดินอมไฟ หลังจากดาวจรประจำปีมาซึ่งเราจะสอนด้วยดาวจรประจำปี
ครับ
นะครับว่าดาวห้า ปีหน้าเนี่ยมันสิงสถิตอยู่ทิศไหนปรากฏว่ามันสิงสถิตอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เรารู้ว่าดาวห้าดาวเบญจเพสได้มายังไงได้จากดาวปีจร
ครับ
นะครับปีหน้าทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีเพราะมีดาวเลข8กำเนิดอยู่
อ่า
แต่ดาวโง่อึ้งดาวห้าไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
มีผลเสียครับปีหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีบทบาทที่ร้ายแรงและรุนแรงแต่ทีนี้ดาวห้าเหลืองเนี่ย
ครับ
มันเป็นดาวดิน
ครับ
นะครับเราต้องใช้น้ำนะครับ5ขัน
ครับ
สาดไปยังตำแหน่งนั้นถ้าคุณต้องการจะทำการกระทบมัน
อืม
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับไม่ว่าบ้านคุณอยู่ทางทิศไหนถ้าคุณ กระทบทิศตะวันออกเฉียงใต้
ฮะ
ซึ่งมีดาวระเบิด
ครับ
สิงสถิตอยู่ก็คือดาวห้า คุณต้องใช้น้ำ5ขัน
น้ำนี่เป็นน้ำธรรมดาหรือเป็นน้ำ
น้ำผสมน้ำมนต์ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าพื้นที่กว้างๆนะครับคุณต้องใช้น้ำมนต์5ถัง
โอ้โหครับ
นะครับเสร็จแล้วช่วยกันลดคนละถังสาดเข้าไปเลย
อ่า
นะครับแต่ถ้าเป็นขันคุณสาดคนเดียว นะครับสาดเสร็จแล้วทิ้งไว้พักหนึ่งถึงจะทำการกระทบนะครับ
ครับ อืม
คือของทุกอย่างเนี่ยมันมีทางแก้ไข
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดเหตุเลวร้ายแต่ทีนี้ถ้าเรารู้ เราพึงที่จะระมัดระวัง
ครับ
อย่างใครก็แล้วแต่ถ้าติดทิศดังกล่าวทั้งหมดนี้อย่าทำการมงคลใดๆแม้แต่นะครับทำบุญบ้านแต่งงานอะไรก็แล้วแต่
โอ้โห
งานมงคลพยายามหลีกเลี่ยง
ครับ
เราจึงนะครับนำมาเสนอในรายการซึ่งจัดทำเทปวันนี้ว่าหลังปีหน้าไปนะครับปีมะโรง แล้วก็ใครจะสร้างบ้านซึ่งหลังบ้านพิงทิศใต้
ครับ
รีบๆสร้างปีนี้ นะครับหลังจากน้ำลดแล้วเดือน12เป็นเดือนที่ดีสามารถที่จะสร้างบ้านได้ แล้วก็เดือนอ้ายนะครับเดือนยี่อย่างเงี้ยสร้างบ้านดีทีนี้คุณสร้างทิศใต้แต่ไม่เสร็จ หลังตรุษจีนไม่มีปัญหาแต่คุณสร้างก่อน
ครับ โอ้ ฮะ
นะครับเราจึงนะครับเล็งเห็นถึงผลดีและผลเสียจึงนำสาระความรู้มาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันภายในวันนี้ตอนนี้ก็ต้อง
โอ้ เยี่ยม เยี่ยม ครับ ฮะก่อนที่จะไปเบรกนะครับก็ เรื่องราวนี้ต้องยอมรับว่าเข้มข้นทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคนไหนอยากจะรู้ว่าทิศไหนดีทิศไหนร้ายนะครับก็สามารถมาเรียนกับเราได้นะครับในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับณโรงแรมอเล็กซานเดอร์นะครับ 83/3 นะครับผมสนใจสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ 0899223368 นะครับและสำหรับช่วงนี้เราต้องพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามีบ้านที่เรียกได้ว่าเด็ดนะฮะเด็ดๆเลยไหมให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ